สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการประมวลผลภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับ โดยใช้โปรแกรม Agisoft Metashape นะคะ โดยพื้นที่ที่เราศึกษาในครั้งนี้นะคะ เป็นพื้นที่บริเวณคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ค่ะก็กลับมาต่อกันในคลิปที่ 2 นะคะ คือคลิปการประมวลผลค่ะ โดยใช้โปรแกรม Agisoft Metashape นะคะ โดยในการถ่ายภาพครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้วางจุด GCP ล่วงหน้าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราไปที่แถบ Workspace ค่ะ จากนั้นให้เราคลิกขวานะคะ จากนั้นให้กด Add แล้วก็ Add Photo ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราทำการเลือกภาพทั้งหมดนะคะ จากนั้นให้กด Open ค่ะ ภาพที่เรามีทั้งหมดนะคะ 113 ภาพค่ะ โดยข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลของกล้องนะคะ ที่ใช้ในการถ่ายภาพค่ะ โดยจะเห็นได้ว่ายังไม่มีค่าเซ็นเซอร์ X ค่าเซ็นเซอร์ Y นะคะ แล้วก็ Quality หรือคุณภาพของภาพนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือแนวบินที่เราได้ทำการบินนะคะ เข้าไปเราก็สามารถหมุนแกนได้นะคะ โดยสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นแกน Z ค่ะ สีเขียวจะเป็นแกน Y แล้วก็สีแดงจะเป็นแกน X นะคะ ถ้าเราต้องการให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ให้กดที่ Reset View ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นขนาดภาพที่เราโหลดเข้ามาค่ะ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กค่ะ โดยที่ Detail นี้ก็จะเป็นพวกข้อมูลกล้องต่างๆนะคะ เราสามารถคลิกเพื่อดูภาพได้ค่ะ โดยถ้าเราต้องการลบภาพก็ให้กด Remove Camera ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาดูคุณภาพ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาดูคุณภาพของภาพหรือ Quality ค่ะ โดยคลิกที่รูป แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ Element Image Quality ค่ะ ให้เลือก All Camera นะคะ คือเลือกทุกภาพค่ะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ โดยถ้าค่า Quality นะคะ ต่ำกว่า 0.5 นะคะ แสดงว่าภาพนั้นไม่ดีค่ะ ถ้าค่า Quality นะคะ ต้องมากกว่า 0.5 นะคะ ถือว่าภาพนั้นดีค่ะ ก็ตรวจสอบเสร็จไปแล้วนะคะ เรามาดูค่า Quality กันค่ะ จะเห็นได้ว่าทุกภาพมีค่ามากกว่า 0.5 นะคะ แสดงว่าดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเรียงภาพนะคะ โดยให้เราไปคลิกที่แถบ Workflow ค่ะ ให้เลือก Align Photo ค่ะ เราจะเลือกความถูกต้องเท่ากับ Low ค่ะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ โดยความถูกต้องนะคะ ยิ่งความถูกต้องมากนะคะ ก็จะใช้เวลาในการประมวลผลมากค่ะ การเรียงภาพนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ค่ะ โดยเราก็จะได้จุด Tie Point มาทั้งหมด 34,000 จุดนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนระบบพิกัดของภาพค่ะ โดยให้เราไปที่แท็บ Reference ค่ะ โดยให้เราไปคลิกที่ View ค่ะ จากนั้นกด Reference นะคะ จากนั้นให้เราคลิกที่ Convert ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่าพิกัดเป็น Longitude กับ Latitude นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนให้เป็น UTM ค่ะ โดยคลิกที่ Convert นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนจาก WGS 84 เป็น WGS 84 UTM Zone 47N นะคะ โดยถ้าใครยัง ไม่เคยลองทำนะคะ คลิกที่ More ค่ะ จากนั้นให้เลือก Projected นะคะ ให้เลือกเป็น World Geodesic นะคะ เส้น แล้วก็ WGS 84 Zone 47N นะคะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ จากนั้นให้กดโอเคได้เลยค่ะ เราสามารถ ปิดภาพข้างบนได้นะคะ โดยคลิกที่ เครื่องมือ Show Camera ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการปรับแก้ค่ากล้องค่ะ โดยให้เราไปคลิกที่เครื่องมือ Optimize Camera ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกพารามิเตอร์ตามนี้นะคะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ เมื่อเราทำการ ปรับค่ากล้องเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปคลิกที่แถบ Workflow ค่ะ จากนั้นให้เลือก Build Dense Cloud ค่ะ จากนั้นให้เลือกค่า Quality เท่ากับ Low นะคะ ถ้ายิ่งเราเลือกคุณภาพสูงนะคะ ก็จะใช้ใน เวลาในการประมวลผลนานนะคะ เมื่อเราประมวลผล Rain Cloud เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาดูภาพนะคะ โดยให้เราไปคลิกที่เครื่องมือ Rain Cloud ค่ะ อันนี้ก็คือภาพที่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูภาพกันนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพนะคะยังไม่ค่อยมีความละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ จะเห็นว่าหลังคาตึกนะคะ ดูไม่ค่อยชัดเจนต้นไม้ ค่อนข้างหยาบนะคะ โดยที่เราสามารถเห็นชัดได้นะคะ ก็คือบริเวณ สวนหน้าคณะนะคะ และบริเวณถนน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการจำแนก Point Cloud ค่ะ โดยให้เราไปคลิกที่เครื่องมือ Tool นะคะ เลือก Rain Cloud ค่ะ จากนั้นให้เราเลือก Classify Point ค่ะ ตรงที่ From นะคะ ให้เราเลือกเป็น Any Class นะคะ ก็คือเลือกทุกคลาสค่ะ ก็คือมีพื้นดิน พืชพันธุ์ ตัวอาคาร ถนน มีรถค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคค่ะ แล้วก็ประมวล ผลภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาคลิกที่ Rain Cloud Class ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีพวก พื้นดิน ต้นไม้ แล้วก็ตัวอาคาร พื้นถนนค่ะ ก็ จะออกมาในลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวอาคารนะคะก็จะสะท้อนออกมาเป็นสีส้มค่ะ ส่วนพื้นดินนะคะจะออกมาเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีเขียวก็คือต้นไม้นะคะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับภาพค่ะ อันที่จริงบริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณของแหล่งน้ำค่ะ แต่ โปรแกรมได้ทำการประมวลผลเป็นพื้นดินนะคะ โดยบริเวณตรงนี้นะคะ ก็เป็นหลังคาค่ะ แต่ มีสีเขียวนะคะ โปรแกรมก็เลยประมวลผลเป็นต้นไม้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการวิมาค่ะ โดยให้เราไปที่ Workflow ค่ะ ต่อไปเลือก Build Mask ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคค่ะ เมื่อเราทำการประมวลผล Build Mask เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูผลกันค่ะ ได้ให้เราคลิก ตรงที่ โมเดลนะคะ เรามาลองดูภาพกันนะคะ โดยจะเห็นได้ว่าภาพจะมีความที่ค่อนข้างหยาบค่ะ บนหลังคานะคะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะคะ ต้นไม้ก็จะ ออกมาในลักษณะนี้นะคะ เราสามารถเลือก มุมมองหลายมุมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโครงข่ายสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการ Build Texture โดยเป็นการสร้างเนื้อภาพนะคะ โดยให้เราคลิกที่แถบ Workflow ค่ะ จากนั้นให้เราเลือก Build Texture ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ เราก็ประมวลผล Build Texture เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูผลกันค่ะ อันนี้นะคะ กดที่ Model Texture ค่ะ เมื่อเราทำการสร้างเนื้อภาพ ภาพจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าภาพมีความค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณแหล่งน้ำค่ะ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีต้นไม้นะคะที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ดูผสมผสานไปกับน้ำค่ะ และตัวอาคารก็ยังไม่ค่อยมีความสมบูรณ์นะคะ ตามขอบภาพก็จะมีความบิดเบี้ยวอยู่นะคะ โดยขอบภาพนะคะที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้บินซ้อนทับกันค่ะ ภาพก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการนำภาพไปใช้นะคะ เราควรนำภาพที่อยู่ตรงกลางนะคะ ที่มีการซ้อนทับกันนะคะ เพื่อที่ผลออกมาจะได้มีความละเอียดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้าง Build Type Model ค่ะ โดยให้เราไปที่แถบ Workflow นะคะ จากนั้นเลือก Build Type Model ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ โปรแกรมนะคะจะขึ้นมาว่าให้เราเซฟโปรเจกต์ก่อนนะคะ เราก็จะทำการเซฟโปรเจกต์ก่อนนะคะ ให้เราไปคลิกที่ไฟล์ค่ะ จากนั้นให้เลือก Save As นะคะ โดยชื่อไฟล์อะไรพวกนี้เราควรตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นให้กด Save ค่ะ เราก็ทำการเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราไปที่เครื่องมือ Workflow ค่ะ เลือก Build Type Model นะคะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ ทำการประมวลผล Type Model เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาคลิกที่ Type Model ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวตึกตัวอาคาร ตัวตึกนะคะมีความบิดเบี้ยวค่อนข้างมากเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำภาพ DEM ค่ะ โดยให้เราไปคลิกที่แถบ Workflow ค่ะ จากนั้นเลือก Build DEM ค่ะ ให้เราเปลี่ยนค่าพิกัดเป็น WJ84 UTM 0 47 นะคะ ให้เลือกตรงนี้เป็น Rain Cloud ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเราประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ DEM ออกมาค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำภาพ ortho ค่ะ โดยให้คลิก แถบ Workflow นะคะ เลือก Use Ortho Mosaic ค่ะ ให้เรา เลือกตั้งค่าตามนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเราประมวลผลภาพ ortho เสร็จแล้วนะคะ เราก็ให้ทำการคลิกค่ะ โดยเราจะทำการ Export ภาพ DEM แล้วก็ภาพ ortho ไปเปิดในโปรแกรม ArcScene นะคะ โดยให้เราไปคลิกที่ไฟล์ค่ะ เลือก Export นะคะ จากนั้นให้เลือก Export Ortho Mosaic นะคะ จากนั้นเลือก เป็นไฟล์ TIFF นะคะ จากนั้นให้เราเลือก Export ค่ะ จากนั้นให้เรากด Save เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรา ทำการ Export ภาพ DEM นะคะ และให้เราคลิกที่ไฟล์ค่ะ เลือก Export นะคะ แล้วก็ Export DEM ค่ะ เลือกเป็นไฟล์ TIFF เหมือนกันนะคะ จากนั้นให้กด Export ค่ะ ไปกด Save ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำภาพ DEM และภาพ ortho ไปเปิดในโปรแกรม ArcScene ค่ะ แล้วก็เปิดโปรแกรม ArcScene ขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นให้เราทำการเปิดภาพค่ะ ให้เลือกตรง Catalog นะคะ จากนั้นให้เรา นำภาพ DEM เข้ามาค่ะ นี่นะคะก็คือภาพ DEM ที่เราได้มาค่ะ เรา ทำการเปลี่ยนสีดูนะคะ ให้เราคลิกที่สีนะคะ จากนั้นให้เลือกสีค่ะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ จากนั้นให้เราคลิกขวานะคะ ที่ไฟล์ค่ะ จากนั้นเลือก Property ค่ะ ให้เราเลือก Floating นะคะ จากนั้นให้เราเลือก Custom เป็น 0.5 ค่ะ ให้เรากด Apply ดูนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำภาพ Auto Mosaic เข้ามาค่ะ ให้เราปิดภาพเดิมออกไปก่อนนะคะ ให้เราคลิกขวาที่ภาพ Auto นะคะ จากนั้นให้เลือก Property ค่ะ ให้เลือก Custom เท่ากับ 0.5 นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ นี่นะคะ ภาพที่เราได้ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าต้นไม้มีความสูงขึ้นค่ะ ตัวอาคารก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่2นะคะ คลิปการประมวลผลภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับโดยใช้โปรแกรม Agisoft Metashape พื้นที่ที่ศึกษานะคะ โรงเรียนคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ